โอระนอบัน no ี้ละสาธูสาธูให้ผู้ขาบันลุกสองเจ่งเห็นข้อขอย่เมื่อทั้งสองเสนเกตเก่าคุณพระพุทธเจ้าโยกไปเกศสาคุณพระรรมยกมาว้เเมือนดาผาขุนพระทรงนั้นหา ยกไฝหัวใจคุณพะระศีรัตน์สายจงมากไขปัญญาคุณนบิดามนนานดาอุปถัมภ์ปองปูกสาธุเอ้อคุณอาจริย์นั้นมาช่วยผูกวัวหานปฏิพันธ์คำก่อนให้มีหิงมีว้อนให้มีจรมีเลงย้ำลำ เลุลาเรื่องคไม่สาทุนเรื่องขาวควาวันท่านนอมสาธุนเรื่องข่าพอวันท่านน้อมจอมใตไว้กระมอมให้มายืนลอมตนไ่ะ ลายพะบาทไทยโลกขนาดหน้าโถทั้งทำโมเหลุอ่ำงำความกังทังโคจั่วอรรันแม่มาซอยมาหลิงลำขอมาคอยปองปิปองมาจอยปองปองถูกความหิบแนวทั้งที่แดเป้นแต่ย์ไข่เกะแค่แม่ลุงสมรสที่ทางปอง ทางกองเห็นของความตวจวันเราจะเกาลังมือมี่ต่างหลังอันถึงคุณมือนี้ต่างหลังอันถึงคุณเป็นเจ้าบุญใส่ยอดในซอยอรุณความเวาวคุณนเจ้าพี่ดาพ่อแม่ให้มานซอยเกยงามข้ามาไปทิพย์เสดไทยหุ่นแห่งอาจารย์าขวันวอนหนองใส่เรื่องเสียงไหวเสียงนั้นเดือเสียงให้ไหวไหวเหี่ยวสะบองเปี่ยวเก่งเเปปลลลี่่ยวกงงคนาิือำำไุ ผูกกนรมยวต่อยต่ำย่อมเขายาติเขาซึ่งทรงให้ลงใจไรยาวเสียงนั้นเดเสียงให้ลเต็นสาวมาดังดีตุ่เต้นเสิดระเละฟอนก็ยอดหอดงามใหม่ที่เปิดไม่จะหุ่นผูกกรผู้ตามพอคูสอนให้มีวันมีแวว นิ้วเอวเอวพื้นเด็กยองเสียงนั้นเสียงให้ห้องไปหนาม่เด็กมาแหงตัวใหม้มจุกจิ้วจิ้ววันจ่อลอยหูสับลูกคู้ลงใส่จังวายาไม่้ามีขันแหรดเรื่องเสียงตอนจำนวนก่อนแฮมีสัมผัสช่อาบันพ่อยตองสสิโตุดทำและแกเปะไรอย่างไมายถูก ขอบใครฝืมูคนฟังทุกขอบใครฝืมูคนฟังให้จังงานหลงนางทรงยืนซื้อสาธุถเด้อให้คือข้ตังคุณนั่งให้อยู่สูไห้ปนหงเวนปัจจห้หุ่นเขาว่าปากบอให้มีผู้กุนหน้าปากบอให้มีผู้กุนหน้ามีเมตตาสมพนแกคนทั้งไทยชายหญิงล้วนว่นชนหุ่มให้ขอให้แลรลบจองมองข้าผู้เดียวเยาวดูไหวปักใสยจนโอ้ผู้สาวเห็นใดเซอ tại sao hết quang tuấn săn hút phong tên thần áo chim lầu, bơ đầy đồn bơ xi xiếp luôn bơ hộp xiếp luôn bơ xiếp đeo căn cho săn gặp con lâm เราขอบคุณครับคก่อนนึิงิมิวกับผมสายยนต์ทีพร้อมทีงานขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกหลกทุกองค์ผู้เป็นประบูประท่านไฟสงผู้ฝ่าวัาผู้ฝ่าว่าผู้ดำล่งซึ่งพระศาสนาผู้เพิ่นเป็นเนื้อหน้าบุญของโลก สิติอของภูเขาพร้อมทีมงานขอนอมนมัสการพระคุณเจา้าทุกหลูมทุกวงพร้อมด้วยลูกเตา่าเหล่าหลานขอกราบอาโหสินำทํำการแสดงณสถานทีน่นี้เพื่อให้ความบันเทิงแก,ก,ก่ญาติพี่น้องเพื่อฉลองกองบุญกองท่านของคณะเจา้าผาเจา้าซัทธายาให้ลูกให้เตา่าเป็นปากเป็นกําลํำในวันยาให้ภูเขาเป็นกรรมล่ำในถ้ำยาให้ภูเขาเป็นบาป ขอกราบอโหสีนำพระคุณเจ้าทุกลูกทุกองและสินงรัดิ์ทั้งหลายทั้งมวลผู้รักษาพระศาสนาทั้งปวงขออย่าไดตํานิตที่เตียนแกลูกแกเต่าขอดขอย่าไดใส่กรรมทําโทษแกลูกแกเต่าโปรดไทยเอาโศกสํารอย่าดเป็นบาปเป็นเวรต่อรองลงมาขอกราบไหว้สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านเลยไอชายยิ่งโดยเฉพาะทั้งคณะเจ้าภาพเจ้าสธา และพี่น้องชาวบ้านครับว่าหรือธงหน้าแทงวัดสุขูสุคนและกาบ,บันไก่ชิดติดกันมีบโบเกนเฟนบอลั่มบันน้อยหอยบันใหญ่บันไก่ทัดและเลี้ยงข้าราชการพอข่าประชาชนทุหน่วยงานชิดอยู่ของบอลั่มปลาบ่ายสวัสดีพี่น้องวัดสุขูสุคนสวัสดีปีใหม่นะครับเมื่อนี้โอกาสดีบุญหลายสายน่ญญาวได้ซื้อเจ้ะพาปอเจามาได้บอกขอเนอ ลูกหลานมาหอดคำบดท่านได้ขอใส่กาดได้นะครับมือนีทั้งคณะเจ้าภาพเจ้าสธาได้มีความเหลือ่อมใสในพระพุทธศาสนาสร้างกองกำลังุูลสึ้นมาแล้วจังสี่พี่น้องประเภทนี้อีสานบันเฮาต่องมีการเสพการงั้นด้มิดดูนีมาพูดคือแม่นบอกพี่น้องต้องหาแนวเสพแนวงั้นเสียงล่ำเสียงแค้นเสียงปีเสียงก่อนะครับ มาประคบประันให้พอเมพี่นองบานเฮ้าในบววซุนโฮเซลนับกันทีมงานมามือนีกรบพมียงมาต้อนมาฝากนองจากเสียงปีและเ,ลเสียงแคนเสียงหลองเสียงลํำวรฒนธรรมภาคอีสานบานเฮาขอไหวพรอนให้เจ้าภาพเจ้ารัท่าผู้สางน้ม,มทำท่านผู้มีความเหลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเตือนพี่เตือนน้องเตือนพอเตือนเม่มาร่วมเป็นเจ้าภาพนับกันมือนีเม่นบพี่นองเจ้าภาพคือรัทธารัทธาคือความเสือ่อ เสือวาแนวไหนทับบุญได้บุญทับบาปได้บาปนาลกมีจริงบุญมีจริงเสียงในทางพระพุทธศาสนาจังเป็นบุญเป็นกุศล ท่านน่อยกระซ้างท่านหลายกระตาบเขาเม็ดพักพักเส้็จหนึ่งกระซางพี่น้องขั้นเฮาเหลื่อมใส่ในพระพุทธศาสนา,ศา,ศา,ศาเป็นกุศลในทางเบิดคิดเบื้องนนะั่งปุณณท่าสีนะครับกีเข่าใส่บาทหรือว่ากีห้่ใส่บาทให้เกลพระพุทธองค์สมัยขังพุทธกาลยังไในไปนเกิดเต็นนัาา่งฟ้าน,า,านั่งสวรรค์บูเหาท่านเงินท่านทองท่านเขา่าท่านของสิบได้บุญเต็มไปบได้เป็นบอกพี่น้องจังว่าฟังอีกคนเจ้าภาพศรัทธาฟอกที่ทำในมาทำ มุนบุนีตอนมีความตานีท่านถอดปัดไกด้วยสัทธาเหลื่อมใสเจิตตานาเมนบอพฟอกคุณแม่คุณพ่อวังความสุขขีวังยังสุขคติในปาลาโลกวังเว็นความทุ์สูกฟังสุขสำลานในแกน่นีละพันธก่อนสุขันยอดยังตำก่อวังหอดพุมฝ่าสวรรค์จังผ้ากันสางสันทำท,ท่านเถื่อแผ่เสื้อบาบุญนีสีแก่ผ้าไห่ไปถึง ้าให้ขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าปาราโลกข้างนาบาัดเมื่อย่ำตายหวังเวนจากอบบยภูมิทั้งสี่คือนรก เปรตอสุรกายสั์เดียรัจาานเป็นทีตำสาเลวซ้ำบ่มีควมจงอ้ําเหม็นข้ากินสาเป็นบอลภูทํำบาปกรรมหายสามันได้ไปตกสถานสีพุ่มดังเว้าจังว่าพวกมูเจ้าเวีนบาปฟังบุญจังแลมาลงทุนทำท่านสาลาท่านให้สงให้พระผู้เพื่อนมีศีลเพื่อลบลลางมนทินจิตใจสะอาดเสื้อควบมุุธบาทเพ่นเทศสนาเสื้อพระศาสดาเพ่นสอนเพ่นบอกมันบอเสียหลายดอกบ่ต้องตก ไก่หาละท่านลงไปทำบุญบอ่อเสื่อมอาณิสงสิเลื่อมน้ำกังน้ำบังคือผ้าชิษพยังแสดงวาไว้คือผ้าชิษพยังแสดงวาไวว่าอายันจะโขทักทินาทินาสังคำฮิสุปฏิทิตาที่ขระตังฮิตายัตสถานาโสอุป,ปกปติ แปลว่าทานนี่แลอันทานให้แล้วปฏิทานไว้ดีแล้วในพระสงฆ์ย่อมสำเร็จประโยน์แก่ผู้ทีละโลกนี้ไปแล้วฉันนั้นตลอดกาละนั้นตามธานาดังนี้ธราม,มนูนีสอนไวให้ท่านไปอย่าได้หวงเด้อพี่น้องธรรมูนีสอนไวให้ท่านไปอย่าได้หวงไผ่ผู้หวงทีไวไปนาบอกเกิดผลท่านเป็นต้นเป็นบอกเกิดของบุญ อรียกว่าท่านำไม่บุญสำเร็จด้วยการให้ท่านผู้ฟังจำว้มี่ใจใส่ท่านแล้วเป็นบุญคือวา่ามีภารามากน้อยเป็นเรื่องเหตุผลคนผู้ท่านให้แล้วเสื่อว่าได้ทำบุญเด้อพี่น้องเดิอคนผู้ท่านให้แล้วเสื่อว่าได้ทำบุญ คนมีบุญเชื่อว่าเป็นคนมีเขาทงเอาไว้ทำมาท่านพี่น้องทำมาท่านแปลว่าการไห้หรือว่าบริจาคหากมีผลเทียงแท้หากมีผลเยียงแทเิ่นแปไว้พอเสือ่อมสูญผููฟังเอ,อ้ย เป็นเจ้าภาพบัดนดีอวยโชคอวยชัเจ้าภาพเจ้าสธาและพี่น้องผูมาโอหวมบุญหวมทานน้ำกันหน่อยหลายประเนศกษสตริยรวมกันเป็นเจ้าภาพน้ำกันมือนีมาพอมาโมโมเาฟังร่ำหวมเจ้าภาพให้ควโมบุญใจท่าเจ้าภาพกราบขอบคุณขอบุญนลาล,าล,าลายนะครับ บมือกอนเนาะผ่านเร้อยตีชีกันมาเรปฏิบัติขึ้นญยค่ะแขวสนุกหลอกผู้สาว เหมนว่าฤทธิ์คำมแม่สาธุนด้อ์ศัทธาพอแม่สาธุนฤ้อสศรัทธาพอแม่ผู้มีใจกะแก้วอมบาลีท่านภูมีศรัทธาจากคำวิจิตป่าสาธาเอื่อมใสได้บุญที่ั่นละมีเมตตาการุณธรรมท่านการชอ กัรชอบพันทั้งถูกลำบอกของละสัมมาลัตถสัจจนาเหตก้องแต่เก่า้อแมนเดอร์บ่มิสูนเสียเป่าดอกพันท่านไปขอนั่นล่ะขอจะห้ใจใสเป็นบุญนั้นเลิศบอกนั่นเด้อบอกว่าได้ไปเกิดไปเกิดทักในเมืองแม่นอย่าไปหวบ่หวองแหนหรือหวัตัดนีเด้อแม่เด้อปรรถนาเอาที่สุขขาล้ำตังไอ้นั้นแล้วได้กระิบพันนั่งซึ่งสุกิ่งยอดกิ่งยอดด้วยจะเทียงสักพอ สปอร์ตระพองอะไรเทียจะท่านลงทำมาหน่อยอะไรกันสร้างทานนานนานานนาท่านนันเดือกระพาทุกต่างต่างเขานำภูบาขอให้ปราดท่านหนาวเดื่อมูลเจ้าที่เราพันปิ่นเขาื่อใจหินอันตัดใจท่านเดึอเป็นเทินให้ผลโย้ซอยสู้ชาตุดือเทพดาพูนดูสามุูนดือเทพดาพุูนลูกหลิงสองยันทีเป็นสักขีพิญญา ยลละบางท่านไปเร็วสาธุนเนือแม่ทัพลานี้แก่วเห็นดีโดยชอบบุญน,นั้นนื้อละประกอบเกกาลุงปตาเต่งท่านของที่ท่านหมายหมอบน้องไปให้ใจใสมงมองมง่งมุ่งดำานินโชคแก้วพระอินทร์เนิ่มหินเหลียวพนท่านบ่ไดรร้ทำเชินใส ท้องคำจาลงลงซึมไปบ่มีหันยมสุนชาัดนาพุทธนาคดเป็นผลชาตินาพุทธนาคดเป็นโจรนำดุดมาถึงเนรนตรัยลุงเอลุงสิรไลลุงบุญธรรมนั่นเลวเทียบไม่นันเดือดยังบางในผู้ไ่วยแรนหน่อยแร่พาคำเพลงเงินปัดเปงวงทองคำเงินบัดเปงวงทองคำท่านของขาว ອະມູກອຸເຈືອງດັນແກ່ເດົາຖ້າບໍ່ເດົາເດົນຈະບໍ່ເນາະຍົ້ມສົມເມີສາຊຸນເດີ້ຂໍໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ເຈົ້າໃຫ້ຜົນອັນຍາ